สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับคนโสดชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ชาวธาตุลมนะคะ ได้แก่ชาวราศีมิถุน ลัคนามิถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ ชาวตุลค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม และชาวกุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ ก็ชาแนลนี้นะคะ จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับคนโสดชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมใน อี พี นี้ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชม ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเรื่องความรักหรือว่าเรื่องอะไรก็ตามจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สำหรับชาวราศีธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมเนาะ ไม่ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ ในส่วนของการดูดวงส่วนตัวการจองคิวนะคะ ในเดือนเมษายนนี้ไม่มีโปรโมชั่นนะคะ พิเศษเลยนะคะ สำหรับใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็จัดโปรโมชั่นมีส่วนลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทั้งแบบแพ็กเกจแบบพิมพ์ตอบ สามคำถาม เจ็ดคำถาม แล้วก็แบบโทรไลน์นะคะ สี่สิบ นาที ในช่วงเวลากลางวันนะคะ แล้วก็ ปกติแล้วนะคะ ไม่จะไม่ได้เปิดช่วงเวลากลางคืนเนาะ หรือว่าดึกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าในเดือนเมษายนนี้นะคะ เพื่อนๆเรียกร้องกันมาเยอะนะคะ มีทั้ง เพื่อนๆที่ ไม่สะดวกในช่วงเวลากลางวันนะคะ แล้วก็เป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ต่างประเทศนะคะ ก็เวลามันก็จะไม่ตรงกับไทยนะคะ ตรงนี้นะคะ ไม่เปิดคิวให้นะคะ พิเศษเลยนะคะ เป็นคิวด่วนคิวดึกนะคะ หลังสี่ทุ่มเป็นต้นไปนะคะ ก็สามารถนะคะ แอดไลน์หรือว่าสอบถามการจองคิวกันก่อนได้นะคะ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องราวของไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะ สำหรับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคนโสดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ คนโสดชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม คุณเจออะไรมาบ้างนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ทำไมนะคะ ทุกวันนี้คุณถึงกลายมาเป็นคนโสดนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ The Fool ค่ะ สี่ไม้เท้านะคะ สี่ดาบค่ะ และได้เป็นไพ่สองถ้วยนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคะ เอ่อ หมายรู้สึกว่าตัวคุณ เหมือน เอ่อ ที่เป็นโสดเนี่ย เพราะว่ายัง ยัง ไม่เจอใครที่ถูกใจนะคะ แต่ในอดีตที่ผ่านมานะคะ หมายรู้สึกว่าน่าจะมีคนเข้ามาหาคุณแหละ แล้วก็คุณกำลังมองอยู่นะคะ กำลังศึกษากันอยู่ คือไม่ได้มีสถานะอะค่ะ คือคนโสดที่จะ จะดูคลิปนี้นะคะ ก็คือหนึ่งอาจจะเป็นคนโสดที่โสดสนิทเลย ไม่มีใคร หรือเป็นคนโสดที่มีคนคุยแต่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ยังไม่มีสถานะไม่มีชื่อเรียก ยังไม่ได้ตกลงกันเป็นแฟนแบบนี้ค่ะเนาะ ก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะคะ หมายรู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาคนโสดชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมน่าจะ เขาเรียกว่าคุณเป็นคนที่ต้องการความมั่นคงในเรื่องราวของความรักนะคะ ไม่ ไม่ได้อยากที่จะคบเผื่อเลือก ไม่อยากจะคบแบบลอยไปลอยมา ไม่อยากจะคบแบบเขาเรียกว่า puppy love แบบว่าไม่มองเห็นอนาคตอะไรประมาณนี้ คุณไม่ต้องการสิ่งเหล่านี้ คุณต้องการความมั่นคง ต้องการรักแท้ ต้องการความรักที่เป็นรักเดียวนะคะ แล้วก็ ต้องการที่จะจริงจังกับความรักถ้าหากว่าใครที่เข้ามานะคะ แล้วก็ในอดีตที่ผ่านมาก็มีคนเข้ามาเช่นเดียวกันนะคะ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะถูกใจค่ะ แต่ว่าตัวคุณยัง ยังไม่ตัดสินใจเลือกนะคะ คุณต้องการที่จะดูไปก่อน ต้องการที่จะคบกันไปแบบสบายๆ ไร้สถานะความผูกพันอะไรประมาณนี้ค่ะ อยู่ในช่วงของการดูดูใจศึกษา ลักษณะนิสัยศึกษาไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตอะไรกันมากกว่า แต่ก็ค่อนข้างที่จะ เป็นที่พอใจนะคะสำหรับคุณเนาะ แต่ว่าคุณยัง ยังไม่จริงจังว่างั้นแหละนะคะ ยังอยากที่จะมองคนคนนี้ไปนานๆนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในช่วงเดือนเมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ แนวโน้มสถานการณ์ความรักของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคนโสดจะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่เด็กถือเหรียญค่ะ ไพ่ Emperor นะคะ ไพ่สองเหรียญค่ะ แล้วก็ได้เป็นไพ่สิบไม้เท้านะคะ คนโสดชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ คนที่เข้ามาเนาะอาจจะเป็นชาว ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเนาะ หรืออาจจะเป็นชาว ราศีเมษลัคนาเมษ คนคนนั้นอาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนมีสีมียศมีตำแหน่งนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เนาะ ไม่รู้สึกว่าในในเดือนเมษายนนี้นะคะ คุณยังยังอยากจะมองคนคนนี้ไปนานๆอยู่ แต่นะคะ คุณจะไม่ได้บอกเขาแหละว่าเออคุณมองเขาอยู่นะ คุณคุณกำลังแบบแอบให้คะแนนเขาอยู่นะอะไรประมาณนี้นะคะ แต่คุณจะ ไม่ได้รีบร้อนนะคะ คุณจะค่อยๆดูเขาไปเรื่อยๆนะคะนะ โดยที่ อยากจะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันแข็งแรงนะคะ คุณอยากจะประคับประคองนะคะ ยังอยากที่จะดูไปเรื่อยๆอยู่ ยังไม่ได้ยังยังไม่ได้จะเขาเรียกว่าไม่ได้จะให้สถานะเลยค่ะในเดือนเมษายนนี้นะคะ ซึ่งเขาก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคฝ่าฟันเขาเรียกว่าพยายามเอาชนะใจคุณให้ได้ทำลายกำแพงคุณให้ได้นะคะ จะต้องทำงานหนักในในการที่จะ เจาะกำแพงหัวใจของคุณนะคะ ซึ่งตัวคุณเนี่ยไม่ได้รีบร้อนอะไรเลยนะคะ อยากจะมองไปนานๆ อยากจะแน่ใจซะก่อนนะคะว่าคนคนนี้สามารถที่จะมองได้ถึงอนาคต แล้วก็จะ สามารถที่จะ ให้ความรักที่จริงใจที่แท้จริงกับคุณได้นะคะ คุณถึงจะ ให้สถานะเขานั่นเอง แต่ว่าในเดือนเมษายนนี้นะคะ ไม่รู้สึกว่าตัวคุณยังยังไม่ตัดสินใจให้คอมมิตกับเขานั่นเองนะคะ ก็อันนี้อาจจะสลับกันก็ได้นะคะเนาะคนโสดชาวธาตุลมนะ ก็อาจจะสลับกัน เพราะว่ามันอาจจะเป็น คือมันเป็นดวงโดยรวมอะค่ะ มันสลับกันได้นะคะ ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคนโสดจะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนค่ะเอาว่าเอาคำมันคืออนาคตนะคะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นนะ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมด้วยนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่สิบถ้วยนะคะ ใบที่สองได้เป็นไพ่หนึ่งดาบค่ะ ใบที่สามได้เป็นไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะ และใบที่สี่ได้เป็นไพ่เดอะซันค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคนโสดค่ะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมด้วยกันเองมิถุนตุลกุมนะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไม่รู้สึกว่าในอนาคต หลังจากเดือนเมษายนนี้เป็นต้นไป อาจจะมีข่าวดีนะคะ ตัวคุณและตัวเขาอาจจะตัดสินใจคบกัน อาจจะตัดสินใจที่จะเปิดเผยสถานะให้กับคนรอบข้างได้รับรู้ ครอบครัวญาติพี่น้องพ่อแม่เพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะก็น่าจะเป็นข่าวดีค่ะว่าคุณกับคนคนนี้นะคะ จะได้เปิดตัวกันสักที จะได้คบหาดูใจกันอย่างเปิดเผยสักทีนะคะ มีสถานะความสัมพันธ์ที่ชัดเจนสักทีหนึ่งนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ เป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับคนโสดชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ ไพ่ทาโร่จะแนะนำนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่คิงถือไม้เท้านะคะ ไพ่หนึ่งถ้วยค่ะ ไพ่เจ็ด ไม้เท้านะคะ และได้เป็นไพ่ Wheel of Fortune ค่ะ คนโสดชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ ไพ่ทาโร่แนะนำว่า กับคนคนนี้ค่ะ ถ้าหากว่าเขาสามารถที่จะ อยู่ในใจคุณได้นะคะ เกินเดือนเมษายนนี้เป็นต้นไป คือหลังจากเดือนเมษายนนี้ถ้าหากว่าเขายังอยู่ในชีวิตคุณอยู่ และคุณยังให้โอกาสเขาอยู่ คุณยังมองเขาอยู่ ถ้าหากว่าผ่านพ้นเดือนเมษายนนี้เป็นต้นไปนะ หมายรู้สึกว่าตัวคุณสามารถที่จะ เปิดเผยสถานะนะคะ พัฒนาความสัมพันธ์ได้แล้วแหละ คนคนนี้จะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ จะเป็นคนที่จริงใจ จะเป็นคนที่มีความมั่นคงแล้วก็ตั้งใจนะคะ ที่จะ มีอนาคตร่วมกันกับคุณนะคะ ตรงนี้เนาะ ก็เป็นเอาคำที่ดี เป็นคำแนะนำที่ดีนะคะ เป็นอนาคตที่ดีเนาะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้แม่มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้นะคะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาเนาะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ